คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้น ผู้ที่ยังอายุไม่ถึง สิบแปด ปี สามารถปิดคลิปนี้ได้หรือหากต้องการชมคลิปเพื่อความบันเทิงก็รับชมได้เลยครับ
This clip is only suitable for those who are eighteen years old and above. Those who are not eighteen years old can close this clip. Or if you want to watch the clip for entertainment, you can watch it. Thank you.
โอเคครับผมและวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ RACCH นะครับหรือ RAC Channel นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับ csgo Empire นะครับทุกคนวันนี้นะครับเรามีงบอยู่ ร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ แต่วันนี้เราจะเล่น หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เออ มาวันนี้เราก็ตามที่สัญญากันไว้คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมจำได้ว่าผมลงวันเออน่าจะเป็นวันที่ แปด วันที่ เก้า นะประมาณนี้เนาะนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูกันครับว่าเราจะได้กำไรจากคลิปนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับ คลิปที่แล้วผมแพ้นะครับ แล้วก็ใครดวงดีชนะ แต่ว่าออกมีดทั้งคู่ไงตาท้ายใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาได้ไป เอ่อลงไปร้อยทั้งหมดเขาได้ทั้งหมดไปสามร้อยกว่านะครับกำไรสองร้อยกว่านะอ่ะวันนี้ถ้าเราดวงซวยเนี่ย เราจะได้กำไรหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับคนดูนะ เออมาครับ เราขอดวงซวยนะครับ วันนี้แล้วเราจะได้กำไรไหมอย่าลืมนะครับผมถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็อย่าลืมใส่โค้ด RAC ด้วยนะครับ โอเคมาครับผมก็ก็ต่อสู้ battle นะครับ คลิปอ่าเว็บนี้ผมไม่ค่อยอยากจะเปิดกล่องเท่าไหร่นะ ดูแล้วยากนะครับ <laughs> นะ มันไม่มีอัปเกรดด้วยนะครับ ก็เลยเอา battle ดีกว่านะอ่ะเป็นหนึ่งวิหนึ่งครับ และ Uno Reverse ครับผมมาครับ ก็รอบที่แล้วนะครับ เราเราเล่นไปเนี่ยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เราจะเล่นเป็นกล่องอ่าตัวนี้ไปนะครับ ไหนวะ อยู่ไหนอ่ะครับ ดี เอฟ ซี เนี่ยนะครับผมเออเนาะเจ็ดสิบแปดเหรียญนะครับ วันนี้เรา drop ลงมาหน่อยนะครับให้มันมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นตื่นตาสักหน่อยนะทุกคนเนาะ อืมในเมื่ออันนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ ผมขออนุญาตดูกล่องนี้หน่อยครับ สองเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับอืมเอา medium นะขอดู medium หน่อย medium ก็จะมีมานี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับอ่ะอันนี้เจ็ดสิบแปดงั้นเรา drop มาเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับผมอ่าโอเค เพิ่มมาแล้วนะครับ เพิ่มกล่องโอเค เสร็จแล้วก็ไปที่ยี่สิบห้าครับ วันนี้เรามีงบร้อยเหมือนเดิมครับ ก็ Rush B Rush B ไม่ไม่อ่า เดี๋ยวนะ Lover Boy อ่ะ Lover Boy มาครับ อืม ซี ที Upgrade ครับ น่าสนใจครับตัวนี้ Rush B มาครับ โอเคครับผม ต่อไปครับ กล่องนี้ครับ เหมือนเดิมครับ Print Stream ที่รอบที่แล้วทำผมเจ๊งไว้นะ <laughs> กล่องนี้นะ เออ คลิปที่แล้วเนี่ย ผมเล่นกล่อง Print Stream พาผมเจ๊งไปนะ คนดูจำได้ไหมนะครับ มา Imperial ที่เหลือครับ ให้เป็นร้อยครับ โอเคครับ เป็นร้อยแล้วทั้งหมดจะมี เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กล่องนะครับ part ที่แล้วมี สิบสาม กล่องเนาะ ก็กล่องจะลองใหญ่นะครับ ก็จะเป็น Lover Boy นะครับ ซี ที Upgrade Rush B Print Stream เนาะ แล้วก็กล่องใหญ่จริงๆ จะเป็นอ่า Day Demonic นะครับ เออ เนาะ ใช่ใช่ใช่โอเคครับ Uno Reverse ครับผม หนึ่งร้อย เหรียญครับใครดวงสวยชนะเท่านั้นนะครับ จัดไปครับผม มา โอเค มาครับผม เฮ้ย นะครับหายใจโรยรินนะครับเฮ้ยร้อยเหรียญผมไปแล้วนะ part ที่แล้วก็ไปแล้ว เรามาดู part นี้กันดีกว่าครับ อืม โอเค มายังครับ ถ้าไม่มานี่โอเคครับมาแล้วนะเขาชื่อว่า เอส ซี นะครับผมเวลหกสิบหกครับพี่ เอส ซี ครับผมขอให้พี่ดวงดีได้ไหมครับพี่ชายใหญ่ และโอเคครับกล่องแรกกูดวงดีก่อนเลยนะครับ Imperial ครับ โอเคครับผม พี เอส ซี ครับยาวๆเลยนะครับพี่กล่องเล็กจะไม่เท่าไหร่นะครับก็สามารถพลิกสถานการณ์ได้เรื่อยๆนะครับอย่างรอบที่แล้วอ่ะผมได้สีทองใช่ไหมกล่องเล็กนะแต่ว่าเขาไปได้กล่องธรรมดากล่องปกติอ่ะเออแม่งพลิกเลยนะ โอเคครับ พี เอส ซี ครับขอของดีๆให้พี่ได้ไหมครับพี่ชายใหญ่ โอเค มาครับกล่องที่หกแล้วนะครับ โอเคครับอืม พี เอส ซี ยาวๆไปนะครับพี่หนึ่งร้อยเหรียญนะพี่อย่าพาผมเจ๊งก็พอนะครับ ผมสามารถเอาของน้อยกว่าพี่ได้แต่พี่ต้องมากกว่าผมเท่านั้นนะครับเออนะ Imperial ครับโอเค ต่อไปจะเป็นกล่อง Bin Stream นะครับ มาพี่ พี เอส ซี รอบนี้พี่เอาแบบไวเอาเอาอะไรไปเลยนะพี่นะรอบนี้นะครับอย่าลงที่กูพอนะ โอ้โหเจ๊งนะครับ <laughs> ของที่สิบเอ็ดครับ Lover Boy ครับ อย่าแดงครับผมอย่าทองครับโอเคครับห้าดอลมาแล้วครับ พี เอส ซี ครับ Rush B ครับผมกล่องที่สิบสองครับ และโอเคครับโอ้โหมันจะเจ๊งแล้วเนี่ยพี่เอาดีๆพี่เอาดีๆ <laughs> พี่เอาดีๆ เฮ้ยกล่องท้ายพี่ พี่เอาดีๆพี่ ร้อยเหรียญผมพี่เออโอเคครับผมนะก็ยังชนะอยู่นะครับได้เป็น Black Laminate มาครับ แต่ขาดทุนนะพี่นะ <laughs> พี่มันขาดทุนพี่ อะไรของพี่เนี่ย ร้อยเหรียญโอ้โหได้เก้าสิบเจ็ดนะครับโอ้ my god โอเคเอ่อได้เก้าสิบเจ็ดนะครับผม สามารถสร้างใหม่ได้เลยไหมหรือยังไงหรือเราไปเล่นแบบ มาเดี๋ยวผมไปเล่นนี่ดีกว่าครับ เล่นหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับเออคลิปนี้เนี่ยผมให้พิเศษนะจุกๆเลยนะครับดู battle หนึ่งร้อยสองตาเลยนะหรือตอนนี้จะสักเจ็ดสิบพออ่ะเจ็ดสิบหรือร้อยหนึ่งก็ได้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับตอนนี้ผม เล่นเอ่อเอาไงดีวะ ดวงดีดวงซวย ดวงดีดวงซวยดวงซวยเราชนะมาสองรอบ ดวงดีไม่ชนะสักรอบอ่ะตอนนี้ผมขอดวงดีสักรอบแล้ววะมา มาครับตอนนี้ขอดวงดีสักรอบครับ แต่ตอนนี้เล่นกล่องไม่ใหญ่พอนะครับเฟดครับอ่าอันนี้เป็น skeleton ครับเออขอดูของหน่อยครับ skeleton ครับผม หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคครับน่าสนใจครับต่อไปเป็นอันนี้ขอดูหน่อย อุ๊ย อะไรเนี่ย golden เออ อันนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะ เออ อยากได้แบบว้าวๆเลยนะ ว้าวๆนี่มันจะออกหรือเปล่านะ ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าอยากได้ว้าวๆแต่แม่งไม่ออกนะ ไม่เอานะ เออ นะครับ อ่ะ Walking in London ไปครับวันนี้ เล่นกล่องนี้ไปนะครับ เออ โอเค แล้วก็เราจะเล่นกล่องพวกนี้สองกล่องนะครับ เป็นกล่องใหญ่เนาะ กล่องใหญ่อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้ขอดูหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะ คนดู อันนี้ถ้าออกอันนี้นะครับเป็น Flappy นะ มีจะมีห้าพันเลยนะ โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็น low risk ครับ ดูทรงละ ขอดู medium risk หน่อยครับ high risk ก็ได้ครับมา ถ้าเป็น high risk นะครับ ก็จะมีตัวนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เจ็ดสิบ นี่คือสติกเกอร์นะ โอเคครับ high risk high risk Fortune Fortune นี่น่าสนใจนะครับ กล่อง Fortune เนี่ย เออ นะ แต่ก็โอกาสเจ๊งค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ ตัวนี้ขอดูหน่อยครับ สามเปอร์เซ็นต์ Asimov ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ medium ดี medium medium ตอนนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะไปเสียเวลากับการเลือกกล่องนะ อืม โอเคครับ อันนี้เป็นพันครับ อืม สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ขออนุญาตดูเรื่อยๆก่อนนะครับ ไอ เอช แปด ครับ อันนี้ medium นะครับ Minted ครับ อันนี้น่าสนใจครับ กล่องนี้ เพิ่มเคสไป เป็น เจ็ดสิบ แล้วนะครับ โอเค มาครับ มากล่องธรรมดาบ้างดีกว่า เป็นกล่องรองใหญ่นะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับ ผมเป็น Desert ครับ เออ ซี ทรี อัปเกรดครับ ใส่มาเลย มาครับ แล้วก็อะไรต่อดี อะไรต่อดี อ่ะ กล่องเล็กๆบ้างครับ มามามา Print Stream ครับ ขาดไม่ได้ครับ แล้วก็ เอ่อ กล่องสุดท้ายแล้วกันครับ มา กล่องสุดท้ายเป็น O Steel ครับ โอเค หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เอ่อ หกแมตช์เท่านั้น หกกล่องเท่านั้นนะครับ เจ๊งคือเจ๊งนะครับ ชนะคือชนะ โอเค มาครับผม สร้างการแข่งขันจัดไปครับ ดวงดีชนะเท่านั้นนะฮะ มาเลยครับผม หนึ่งร้อยหนึ่งเหรียญครับ มา ขอชนะนะครับ ตานี้ โอ้โห ชื่อเป็นภาษาอะไรเด็ดญี่ปุ่นเหรอ หรืออะไรผมอ่านไม่ออกเนี่ย มาครับตาแรกครับ โอสติลครับ ดวงดีชนะเท่านั้นครับ อือหือ แม่งล่ามไปแล้ว ห้าดอล ปรินสตรีมครับ ขอทองทอง อุ้ยทองทอง โอ้โห เขาให้ไวเอา สี่สิบเจ็ด เหรียญ ซี ที อัปเกรดครับ พลิกสถานการณ์ครับ อือหือ Desert ครับ พลิกสถานการณ์ครับ สีทอง โอ้โห Minted ครับ ของหนักๆครับ โอ้โห กล่องสุดท้ายครับ โห Walking London ครับ มีดครับ เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย มีด ไอ้มีด มีด ไอ้มีด เฮ้ย Stiletto Knife Damascus Steel ครับคนดู พลิกสถานการณ์เว้ย เฮ้ย เฮ้ย คนดู แม่งหนักกว่าเดิมอีก ไอ้เชี่ย คนดู เฮ้ย กล่องอะไรวะ ขอดูดิ Working London ครับ ผมได้ ศูนย์จุดห้า ครับคนดู จริงๆอ่ะ ผมได้แค่สองอันเนี้ย ผมได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ผมได้ หกเปอร์เซ็นต์ ผมก็ชนะแล้วนะครับ ไอ้เชี่ย ผมได้ อ่า Stiletto Knife นะครับผมเป็น Damascus Steel ครับ ตัวนี้นะครับผม เออ Factory New ครับ คนดูมีดไม้จิ้มฟัน เฮ้ย มาดิร้อยเหรียญน่ะนะครับผม เออนะได้กำไรทั้งสี่ร้อยนะครับ สามารถผมทำผมสามารถทำคลิปได้สี่คลิปนะครับ แต่เดี๋ยวว่าไปอย่างแล้วกันนะ เอาอย่าว่างั้นงี้เลยนะ ผมอยากถอนของออกมาเล่นนะครับทุกคน นะ <laughs> ครับ อยากถอนของออกมาเล่นว่ะ เอ้ย มีดนะครับ โอ้โหกล่องนี้ผม ผมเกือบได้ เอ เค อะไรวะกล่องมีดอันนี้ ผมเกือบได้ เอ เค อันไหน อันนี้ปะไอโคเลตปะ เออ นะครับ โอ้โหโอเคครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราดูแล้วกันนะผมจะถอนอะไรออกมาเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวแอบไปถอนแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อนนะ เออ ขอคิด ขออนุญาตคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตัน นะ เออ สี่ร้อยเลย ขอดูดิ สี่ร้อยเหรียญน่ะ สี่ร้อยดอลน่ะ ขอดูดิ สองร้อยห้าสิบเหรียญบวกบวกนะครับ เออ มีอะไรบ้างวะ อ่ะ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ ขอดูดิ อ่ะ มีอะไรบ้าง เอาราคาสูงขึ้นก่อน มา สี่ร้อย เอ้ย ผม สี่ร้อยห้าสิบ อ้าว ทำไมอะทำไมมันอันนี้ไม่ได้วะ ไปหนึ่งนะ ใช่ผมลน โอเคครับ สี่ร้อยห้าสิบ โอ้โห นี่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  นี่ครับผู้คน โอ้โห นี่นี่ได้ถุงมือเลยนะครับผม เป็นถุงมือ Diver Glove Crimson Web นี่ครับ Print Stream ครับ Field Tested ครับผมเชี่ย Doppler ครับ Gut Knife Doppler เอ เค Case Hardened Minimal Wear ครับ ถุงมือครับ นี่ อันนี้ก็ Doppler ครับ StatTrak Navaja Knife ครับผม แล้วก็นี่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  Well Worn ครับ Crimson Web ครับ เฮ้ย เอาดี นี่ไม่ได้กะโหลกกะลานะเนี่ย ทุกคน สี่ร้อยกว่าเหรียญน่ะ ทุกคน มี Gut Knife รอด้วยนะครับ นี่ Huntsman Autotronic ครับ Weapon Wave นี่อันนี้ก็สวยครับ อันนี้ Field Tested ครับผมนะ เป็นอ่า Sport Glove นะครับ โอเค โอเคครับ มีในของแจ่มๆนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันนี่ อันนี้ผมชอบ อันนี้คือส่วนตัวนี่ชอบอันนี้อยู่นะ เป็น B The Monster ครับ ตัวนี้เป็น Field Tested โคตรสวยนะ เออ <laughs> นะครับ โอเค ทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ผมอาจจะเอามีดออกมาเล่น อาจจะอะไรขอดูเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไอที่คอมเมนต์ว่า ห้าสิบ เหรียญจะเป็นจะตายอย่าลืมมาดูด้วยนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ